ยิ่งช่วงนี้ครับช่วงโควิดนะครับไม่มีงานทำนะครับท่านผู้ชม เราต้องหาวิธีสร้างรายได้ของตัวเองนะฮะ ผมก็เป็นคนจนๆคนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ แย่สุดๆเลยฮะ ไหนคิดดื้อ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว ชานนท์สวัสดีครับก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับบายเก่งจังเลย เก่งจังเลยเฮ้ยเจนนท์เก่งจังเลย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม และผู้ที่ติดตาม ช่อง MON Channel นะครับ ฝากช่องด้วยครับ ฝากผู้ที่ติดตามก็ติดตามต่อไปนะครับ คนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดไลค์ และกดติดตาม ให้ช่อง MON Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะแค่ พาบักขี้ดื้อ มาออกกล้องครั้งแรก เฮ้ย บักขี้ดื้อมาออกกล้องครั้งแรกเว้ย ไหน ไหนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีอีกก่อน ชานนท์ สวัสดีท่านผู้ชมรอบสองก่อนเร็ว บักขี้ดื้อมัน ไม่ยอมสวัสดีท่านผู้ชมเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ติดตามพ่อนะครับ ไหนบอกให้ท่านผู้ชมติดตามพ่อหน่อยเร็ว เร็วๆหนูจะได้ พ่อจะได้มีตังค์ซื้อนมให้หนูกินไง โอเคไหม ยิ่งช่วงนี้ครับช่วงโควิดนะครับไม่มีงานทำนะครับท่านผู้ชม เราต้องหาวิธีสร้างรายได้ของตัวเองนะฮะ ผมก็เป็นคนจนๆคนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ แย่สุดๆเลยฮะ ไม่มีนมให้น้องนนท์กินเลยเพราะไม่มีงานทำ หนูต้องสร้างรายได้ให้พ่อนะเข้าใจไหม น้องชานนท์เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ สร้างรายได้พ่อนะเข้าใจไหม ถ้าไม่ทำพ่อจะกินตับหนู กินตับเลย กินตับคนดื้อเลย มันดื้อจริงๆ กินตับบักคนดื้อเลยนะครับ bye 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 ก่อน bye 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 เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแกล้งน้องชานนท์กันนะฮะ แล้วผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะเดี๋ยวจะใบ้ให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวผมจะ แกล้งน้องโดยการเอาดินนะครับดินกบน้องครึ่งตัวนะฮะ ดินมากบน้องครึ่งตัวแล้ว ผมเคยลองทำแล้วแหละก็โอเคฮาดีนะ ซึ่งน้องก็ชอบมากครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ทำนะครับคอนเทนต์โดยการแกล้งน้องชานนท์นะฮะ โดยการถมฮะเอาดินมากบน้องนะกบแบบครึ่งตัวไปเลยอ่ะแบบ ให้น้องขยับไม่ได้อ่ะ แล้วเราจะมาดู ปฏิกิริยาของน้องนะฮะว่าน้องจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ว่าจะขำแค่ไหนแล้วท่านผู้ชม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์ให้น้องชานนท์ด้วยนะครับน้องชานนท์จะได้มีตังค์ซื้อขนมนะฮะ น้องกินนมนะครับ ตอนนี้น้องไม่กินนมแม่นะครับเพราะว่า แม่น้องตั้งแต่เกิดมาน้องไม่ได้กินเลยครับเพราะว่า แม่น้องมีปัญหากับนมน้ำนมไม่ไหลนะครับก็ น้องไม่กินนะต้องหาเงินมา ซื้อนมให้น้องอย่างเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MON Channel ด้วยนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกัน คลิปหน้าบ๊ายบาย
Yeah. Some days are my worst days, but every day is a work day. I fell in love with the wordplay. If it's a dream, then you're never really working. And now the tides are turning, and as I keep on learning, I only do what's worth it. Don't waste my time cause I earned it. Never got rid of the thirst, so much it hurts. Listen to my words, everyone's the worst. That's why I'm immersed in my own universe. And I know it's a curse, probably put me in a hearse, but I still write a verse. Maybe time will reverse if I put in the work while everything hurts. Take a chance, make a plan, you can do it, yes you can. Take a stand in your land and command of your brand,
The things we keep inside, I know I'll be alright. I'll fight with will and time. I won't lose my
I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright. I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright. I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright. I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright.